มื่อนี้ก็เป็นมือเงินเดือนออกเนาะพี่น้องหลายๆคนมันก็ดีใจก็แบบว่าเงินเดือนออกเนาะบางคนมันก็สีสีเสาใจน้อยนึงแบบว่าเงินเดือนเบิดก่อนสิบเดือนนะพี่น้องเออเมื่นกี้มันมันหนาสิม่าว่าเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนเดือนมันหนาเนาะว่าสิบเดือนนี้ได้เท่ดายเลยเลือดทอดายเนาะพี่น้องเพราะว่าหักหนีหักหนีไปเทอดายเนาะพี่น้องหนีที่เบิกเจ้านายเนาะจ้ะแล้วที่นี่กะมันมันหนาสินม่ารายละเอียดฟังเนาะวันเดือนนี้เลือดทอดาย สเลือดหน่อยเลือดลายจำแดดไปเบ่งน้ำกันนะจ๊ะก่อนอื่นกะขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดจุกบุทุกคนนะจ๊ะพระบ่มวงศ์อับสังสลารมนาสงคอเก้าดนะจ้ะมือนีประเด็นไปซ้ายเนาะสีมาอธิบายให้พี่น้องพังมือนี้สินเดือนเนาะอยู่บ้าลนะจ๊าประเด็นไปซ้ายฝ้าวาบาลนะจ๊ะมือนี้เพราะว่าจะนายเพิ่นบ่อยู่บ้าน,น จะหน้าเป็นโอยู่บาทเลยก็เลยไปไซบูได้เนาะถ้ามือได้จะหน้ายุบบาทนี่คนอยุบบาทนี่ก็แบบเหตุงานหรือว่าเหตุยังให้เรียบร้อยพี่น้องเหตุเปียกเหตุงานเนี่ยนะทีจะคล้องเรียบร้อยไปแล้วก็ขออนุญาตเพิ่นออกไปแถวเส้นทางเส้นทางเนี่ยใกล้ๆบาทเองเนาะจ้าพี่น้องนางวินแค่เศร้าบาทหนึ่งเนาะจ้านางวินไปแค่แค่แค่เศร้าบาทก่อนแค่เศร้าบาทหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็เลยแบบว่าเดี๋ยวสิได้ไปดูเนอจ้ะเพราะว่ากะไก่เองไปบ่ไเด้วไปซื้อเนื้อแขไปยางเหลนหรือว่าแปลว่าไปตากเอ็นนอยนึงเนอพี่น้องย่ำแรงเลยเบียเลกงานแล้วงานแล้วเนะจ้ะขอขิ่นไปได้ถ้าเล้วงานถ้าเล้วงานนี่คือบ่มีปนหานเนะพี่น้องเล้วงานนน่คอพิ่นไปได้เลยสิไปไสเนอพี่น้องก็บอกแค่ว่าบอกเพิ่นแล้วออนุญาตพิ่นไปเนอจ้ะขึ้นไปได้เลยบางที่ถ้าเิ่นว่าง ถ้าเพิ่นว่างเพิ่นกระพาไปเนาะจ้ะถ้าเพิ่นบ่ว่างกับไปกันเองเนงาะจ้ะไกลๆแต่กะต้องขออนุญาตเพิ่นตลอดเลยจ้ะเวลาไปนี่คือว่าเพิ่นกรให้ไปตลอดเนา,าะ,ะเฮาก็ต้องขออนุญาตเพิ่นบ่ขออนุญาตเพิ่นเพิ่นกรให้เฮาไปแล้วก็เลยแบบว่าเพิ่นบออยู่กเ็เลยได้ดเผาบ้านเนาะจ้ะบ่ไดปไซฟ์นี่ บูวัวตอนแรงๆเย็นๆพิ่งกลับมาเนาะพี่น้องจะได้เป็นผิ่งพิ่งกลับมาแต่ทุล่าตอนเย็นๆอาจจะได้ออกไปอ่าอนตลาดตลาดตลาดนาะบักซ้อยกับบเลกายเนาะพี่น้องนางวิ่งกับบา้าน้าวคือกันสี่เด็กพากันไปตลาดถ้าเพิ่งมาไหว้เนาะถ้าเพิ่งมาคํำมาดึกมาหมื่นกับสีโบเลกาปอีกหล้วจากพี่น้องต้องเฝ้าบ้านคือเกา่าเน,นื่องจากเหตุงันไปเรื่อยๆอ่า ตอนนี้กาแล้วงานแล้วนะจาะตอน,นเย็นๆแล้วงานแล้วอะบนรณาก็มานางอาชิบให้พี่น้องฟังว่าบนรณานี่ได้เงินเดือนสําใดร์ในเรื่องหนีเรื่องเงินเดืนอนเท่าไดรเนะพี่น้องคือบนาครแต่ละคนมันบอกคือก,นกันนะจากบางคนผ้าละือวานาทีแต่ละคนมันแบบรับไหวมันบอกคือกนันเนาะบางคนกับเงินเดือนนี่เลือดเต็ม แต่ว่าการใส่ใจกะน้อยบางคนนี่กะเงินเดือนก่ะเลือดเต็มแต่การใส่ใจแบบร้ายแห่งเลยนะจะ๊ะแต่ละคนเนี่ยเมือกับ,บูกันเนาะพี่น้องเนาะตัวขึ้นงแต่ละคนเนะาะกะบว่าแต่ละคนสิตเจอปัญหายังที่เป็นเนี่ยไรกะมีแต่ว่าพ่อก,กะอดทอนสูส่วนไปเลยพี่น้องเอยอ,อย่าพยายามอย่าเขียยอย่าอิ่มหรือว่าอย่าเขียดเกินไปนะพี่น้องแต่ว่า อยู่ไปเรื่อยๆกันขึ้นแบบมีแต่ต่างใจให้เงินเก็บเงินไหวเอ่อมีกับเก็บมีหน่อยกับเก็บหน่อยโบมีกับโบเก็บโนี่น้องะคำมันโบมีเสีเยเห็นได้ๆโนบินอน่ะเพื่อสิบวยอยากเก็บเงินเพื่อสิบวยอยากเก็บคำ เออพ่อสิบ่อยากเก็บเพ่อสิบ่อยากมีก็อยากมีอยากเก็บเป็นอะไรพี่น้เองเพอแต่ว่ามันบบมีให้เก็บกับโบเก็บเนาะพี่น้อะแต่ยังน้อยเข้าประเด้มีเงินเก็บแต่เขาก็ยังได้เฮ็ดงานไปแต่ละมือเฮ็ดงานทุกๆมือทุกๆวันเนาะพี่้นงได้เงินทุกๆมือทุกๆวันนะนะเออเข้าปรเด็ว่าซ้สีนางนีงอนใจอยู่ละนะพี่น้องงอมืองออันนีเข้าประเด็นเฮ็ดนังมันบบแมนเนาะพี่นนองเขากะอยู่ไปตละมือเขากะเฮ็ดงานทุกๆมือเข้าประเด็อยู่แบบอันทัน แบบอีเขาก็เชเชเจ้าเอิญอย่างงก็หันใจไปวันวันเนาะพี่น้องเฮาแบบเฮาต้องเหตุงานทุกทุกวันมีคาได้ทุกทุกวันของเฮาอยู่เนาะจ้ะเฮาบอกเลยว่าเฮาสิอยู่น่นอนใจไปแต่ละวันเนาะมีหน่อยเฮากเก็บหน่อยบ่มีเฮากบ่เก็บแต่ยังหน่อยหน่อยเฮาก็ได้เหตุได้หาได้สู่เนาะพี่น้องเฮาบอกเลยว่าสิไปขอมือแบมือขออันพอขอเมย์นะเออเฮาหาเองได้เฮาก็หาไปแต่หน่อยเฮากับกินหน่อยแต่ไล่เอาก็กินไล่แต่ทีแน่ๆนะคือ ซึ่งสีใดหน้อยหรือซึ่งสีใดลายก็ต้องสรงกลับบบานให้ขอบขัวบ่เคยขาดแต่ละเดือนนาะจากต้องได้แต่ละเดือนนี่ต้องได้ต้องได้ทรงให้ต้องส่งต้องได้ทรงกับบบานแต่ละเดือนมีหน่อยก็สรงหน่อยมีลายก็ทรงลายนอะจากบ่ได้เคยขาด ก็ดีเลยนูจําบริเคยขาดเพราะว่าอยู่ทางบ้านของครัวเพิ่นก็บ่มีรายได้หยังเนาะพี่น้องมีแต่ว่าถาน้ําลูกนําหลานถาลูกถาหลานอ้มือมือให้ใส่เนาะเพิ่นก็บ่มีรายได้นางหยังนะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ายามเฮ็ดนาเพิ่นก็เฮ็ดนาปลูกเขายามปลูกมันเพิ่นก็ปลูกมันเนาะเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิหาเงินทุกๆมื้อคือเฮาเนาะผู้าอยู่บ้าน คือกับมีย่ยเูเล็กๆนยหน่อยปลูกพักปลูกพีคายเล็กๆนยหน่อยเนาะแต่เขาก็เขาเป็นลูกเขาก็มีหนาที ได้เง to então, e ินเขาก็ส่งให้พ่อให้แม่เพิ่นสีเห็ดยั้งกะแหล็บแต่เพิ่นนะนะพี่น้องส่งกลับเมื่อบ้านแหล่เนาะเพิ่นสีเห็ดยั้งกะแหล็บแต่เพิ่นเพิ่นสไปซื้อไปจ่ายยั้งกะแหล็บแต่เพิ่นเป็นอยากยั้งไปซื้อกินเนาะเขาไปหลู่ข้อก็มีแค่หน้าทีส่งเงินให้พ่อให้แม่สำนักเองเนาะเขาบ่มีหน้าทีไปทำเพื่อจิไปซื้อยงเห็ดยั้งแหล่แต่เพิ่นนะเพิ่นเพิ่นยายเหล่เพิ่นเพิ่นพอเป็นเห่เพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่เฮาเนาะพี่น้องเฮาก็แค่มีแค่หน้าที่ส่งเงินให้เพิ่นแค่นั้้นนเเอองาะะจก็คืแบบ เพิ่นกับโบเคยว่าดอกเพิ่นบบเคยตีเพิ่นบบเคยว่าว่าเออหายหน่อยหายไรเพิ่นกับโบเคยว่าน้องพี่น้องห้ยซ้ำได้เพิ่อนเอาซ้ำนักหายซ้ำได้เพิ่นก็ดีใจน้องพี่น้องมีกับโบหายนะพี่น้องเออแต่ไม่ถึงว่าต้องหายทุกเดือนเพราะว่าเทาเหตุเทาได้เหตุงานทุกเดือนทุกมื่อทุกวันนะพี่น้องถ้าเกิดสิ้นเดือนมาเ้าก็มีหายอยู่แล้วมีหน่อยก็หายหน่อยมีไรก็หายไรแค่หน่อยๆก็เออเทาได้หายเนาะจ้าพี่น้องเทาได้หายนะเออก็คือแบบ โอเคพี่น้องเออก็คือมันน่าวสิมาสรุปนาตอนนี้ก็คือแบบว่านิ่เดือนมะนาวเดือนเดือนนี้นะให้เพิ่นฮักไปนะให้เพิ่นฮักไปนั้นให้เพิ่นฮักไปทะเลเกาะให้พิ่นฮักไปหาพันธุ์ะพี่น้องเอ่อให้เจ้า,นาหน้า,นนา <c oughs> นเ,าาเ,เนนนะพิ่นฮนะักไปหาพันเดือนนี้ฮักหนีนั่น,หน,นแหละจำพี่น้องแล้วก็ะฮักไปหาพันมะนาวก็เหลือหาพันอ่า จะหน่ายฮะเงินเดือนเดือนนี้ไปหาพันมะนาวก็บเลือหาพันบาทเลือหาพันบาทแล้วก็โอนโอนกระบ,บาดเลยสามพันมาพี่น้องโอนกระบ,บาดไปสามพันก็คือเลือแขสองพันเด็ดจ้าสองพันบาทงดงามพี่น้องเอ้ยใบไม้ไม้งงามพี่น้องเอ้ยเงินนี่คือแบบงามแหงเั่นสิเงี้ยสีใบไม้ไปเก่าก็คืองามแห้งเลยนอกจากเงินเ มันเอาแหละทิ้งข้อบาซาวเลยจ้ะพี่น้องขออ้อไล่ไปหนอเสือเสือเนาะมนีนน <c oughs> เ่เปิดกระเป๋าให้เบิรงเลยสิ้นเดือนสิ้นใจสิ้นเดือนสิ้นใจจ้ะนี่มึงมีอย่างเลยบัตรกับบัตรเตาดอกหนอเอ้ยไม่ตู่กับคนไหนมีเงินเขียนตอด,ตอดแต่ยางพี่น้องเอ,อ้ยยางเนียน่ยหนะเท่ากับได้เห็นงานนะ เดอะสองพันพ no ี as as no ่หน่อยกับไส้หน่อยประหยัดประหยัดเอาเนจาาพี่น้องนี่เพื่อสิสิมเดือนไงยังอีกลายหมื่งอยู่นะจ๊ะกับขึ้สิกุ้มนีดอกเข้าบริสุทธิ์ยังกันนะพี่น้องก็แก่ไว้ว่าจำยํำจำเป็นสื่อข้องใสที่มันจำเป็นเอออ่าเล็กๆหน่อยหนอยเนาะพี่น้องไว้ใส่ส่วนตัวว่าสั่ซักอืมแต่คือข้องดูต้องกินกับเขากับน้ำแบบ อาหารการกินคาฟื้นคาไฟคาหงกับบริเซียคาฟื้นคาไฟกับบริเซียคาหงกับบริเซียคาหนามคากับขาวกรับหนามเนี้งกับบริเซียเพราะว่ากินน้ำเพลินเบิดทุกอย่างเพลินมีแห้งเขากินอยากเนี้ยกับกินได้เนาะพี่น้องไปซื้อมาในตู้นะคือจะได้ยังมนาหนิเพื่อจิแบบเป็นกันเองเนาะพี่น้องเพิ่วน้ำเพลินเป็นกันเองคือแบบกินยนี้งกับกินน้ำกันเนาะพี่น้องบางที่นะคือซุมมมนาตำ ตําแบบตํามมเงี้ก่อตํามกัปอกระปุ่นนี่ตํามมาขอ้งหูนี่เพื่อก็สิมากินน้าพี่น้องเอยจะน่ายพี่หนิงเนาะแต่จะน่ายพี่ชายมันบ่คอยสนใจดอกเพิ่นก็อยู่เูิงเพิ่นไปเพิ่นบ่วุ่นไหวน้าเพิ่นสิแบบอันนี้เจ๊น้อยนะแต่เมันกันใจดีแต่ว่าจะน่ายพี่หนิงเนี่ยคือเป็นกันเองแฮ่อยากไปไซ่์เพิ่นว่าิ่นกับภาพไปกินหันกินนี่ได้แบบสบายสบายเลยเนาะจ้กพี่น้องก็คือมันดีอ่ะ แบบกันอยู่การกินเพิ่เพิืนกับบริสุทธเนียวอะนะพี่น้องเเพิ่นกินแบบกันเองก็เฮานะเพิ่นแบบอยู่แบบแบบเป็นลูกเป็นล้านเพิ่นคือเพิ่นกับแบบอยู่น้ำกันเฮงอ่ะพี่น้องแล้วก็สิมีความผูกพันเนาะอยู่น้ำกันเฮงก็จะมีความผูกพันเพิ่นกัใจดีมะนากับน้องซาวกับฮาแ์พงเพิ่นคือแบบพอขึ้นแบบแมนอะไรพี่น้องเอยบางที่เนี่ยคือแบบวันเมริวาแบบวันเมรหวาอวุ่สมเกาะรู่กันก็จะแบบว่ามีการแบบ อาเอียงเกาะซื้อพวงมาลัยมาให้เพิ่นเนาะออนนี้พวงมาลัยดอกมะลิแปลว่าอยู่กันทึงแล้วพี่น้องก็สิแปลว่าเออแบบผูกพันกันหักเพลงนกันแบบคือเพิ่นเป็นหันเป็นหนีเข้ากับ่วงหญ่เพิ่์นี่ยเพิ่์นผสบวงสบายเนาะเขากับเป็น่วงเพิ่นนะพี่น้องเออแบบเป็น่วงเพิ่นดูแลเพิ่นอย่างเพิ่นเศร้าไว้ไวคืออยากผู้ใหไงเข้าคนนี้นี่แหละพี่น้องเออก็คืออยู่กันแบบนี้ก็ยังห้พี่น้องแบบนนี้เนาะ บางทีพี one, ่น้องคนขนคมพี่น้องเอฟซีบางคนเกับอกขอใจว่าห้าอยู่กันแบบใดนะพี่น้องแต่ละบอนแต่ละทีแต่ละหมอกนี่คือแบบมันสิแตกต่างกันไปเขาบอกซาำอ่ไปตัดใจแทนไปใดเออคนที่เขาอยู่ร่วมกันรีอว่าอยู่่กันตลอดี่เขาสี่เขาใจเขาสีหุใจกันดีนอกจากแต่เขาบอกเคยแบบสิหลวงเกินหรือว่าสีเี้ยเพลินเขากันยังแบบเออเขาลบนับถือมันเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนจารแต่ว่าขนสียไหนมานั่งแบบ ชิปหนักชิปหนีชิปเล็กน้อยมันยูแหละมันแบบมันสีลําบากอันต่างคนต่างกับสีแบบอึนอัดไหนจะพี่น้องอยู่แบบเออกันเองกันเองแต่ว่าเฮ้าไหนเกียดเพิ่นพี่น้องอ่ากับสีแบบอยู่กันได้เฮงพี่น้องเนาะเพ่ยกับสีบอกมันมีตลอดน่าจะหน่ายเป็นสีพยายามบอกมันมีตลอดว่ามียังเป็นยังกับเห็นบอกว่าอยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบลูกแบบเต่านะคนใหม่บอกอย่างไรเฮ้าอึนอัดไหนพี่น้องคนอยากเฮ้าอยู่น้วเพิ่นได้เฮงๆนั่นแหะตามพี่น้อง แต่สิะมานนี้แหละสองพันนี้กะประหยัดเอาได้จากพี่นนองจะสูสๆเด้ออ่าเขาจะเอื้อเอียงก่อนมนุษย์เงินเดือนนะพี่นนอะมนุษย์เงินเดือนสูสๆเด้อจ้าคอมเมนต์บอกเลยเด้อพี่นนองเดือนนี้ขอได้เหลือเงินเดือนเราไดได้เงินเดือนเดือนนี้นะเหลือเงินเดือนใสเท่าไร่นะพี่นนอะคอมเมนต์บอกเลยเด้อจ้ากะ สิขอเจ้คลิปสัมฤกษ์กันนะจ๊ะกล่าวสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเย็บซีบุ๊คสุขสุขคนนะจ๊ะเราพมมบเราะกันใหม่นะจ๊ะกล่าวสวัสดีและสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย